มาสูงค่าทบทบทบทผลทางคลิปในก็นขอเป็นคลิปรีวิวรถก็แล้วกันนะครับเนาะนะวันนี้เราจะมารีวิวรถของเจ้า ER 6 N หกเอ็นหกร้าสิบซีซีหกรซีซีคันแรกครับเนาะยักษ์เขียวสีดำเขียวนะฮะนะนะ่นก็ครับเดี๋ยมาเริ่มต้นว่าคดีคดีเสียมันมีสิ่งอ่พองนนี้นะ นะคอลีโอเสียมันก็คือว่าอ่าน้ำหนักมันก็เจน,นหนักนิดนึงนะครนะับเนาะอ่าเขาก็ต้องตัวใหญ่อีกนึงนะครับน้ำหนักน่าจะประมาณสักสองร้อยปายดีดเลยครับนะ,ะนะอ่าอ่าจึงที่เขาชอบเลยก็จะเรียกว่าอ่ากินนังมันนี่ครับนะอ่าจะเรียกว่าตีนนังมันก็อ่ายาวอีกนึงคุณขีดซ้อนไายมันก็จะเรียนนังสไปจ์เจอเลยครับเนาะนะนะ อันที่สองมาด้านหลังนะฮะเขาก็ชอบปลูกท่อไผ่ในครับนะเขาเขาเขาเกี่ยวปลูกตอไผ่มันเลยครัปลูกตอไผ่มันเรียบร้อยหลีมันเกี่ยวไปอยู่ดังเติมมันเลยครับนะจนวันมันออกมาดังเติมมันนะเนาะผักทามันก็เปาะสูงหนักกระหึ่นะมันเหมือนเซตดเป็ดลอยเหมือนเซตดเขาลอยเขาเช่นในค่ะบผักทามันก็ผู้คนขายยาก็เอาขาเนึ้งงับขึ้นก็ได้คกันนะอ่าผู้คนขายปอดคนกลอนปลอกในก็จะได้ว่าเหยียบขึ้นก็ได้อยู่ ข้อที่สองเราจำเจือกชกมันหนึ่งนะชกมันก็เก็บแบนเรียบร้อยอยู่ตังน้ำมันเนี่ยอ่ามันเข้ากับภูเขาก็ได้มาอยู่ประมาณไ้นในขณะภูเขาอะนะอ่าเดี๋ลเดลหันช่วงอันนี้มันจะเสียบมันตั้งหิมตองน้องเขาเนี่ยนะเดี๋ยวลหันดีนั่นน่ะหนะอ่าอันนี้ก็ตังน้ำมันก็ลูหลีเขี่ยมเล็บอยู่เหมือนกันนะนะตั้งน้ำ อันเขาชอบเลยก็นามันก็พอดีอําเลี้ยอําเรียกเขาเยอะมอกตึกเมียนเนี่นะครับสำสหรับค้าได้นะอ่ารอบมันก็เยอะแต่ก็มันก็มีสองสูบนั่นอะอ่ามีสองสูบไปกันนะอ่ะาเคลียนกันเครื่องเลยก็อันนี้ซื้อมาใส่ก็เลีนะนะ้ยไว้น่ะตัวนี้ยน,นะนะกระจุกมันในก็อะไรเป็นของแต่งนะครับของธรรมดาของเขาซื้อจำลาดจำมาเช่นนั้นเลยก่อนนะอ่า ตัวน่าจะจำเป็นไพ่ตัวนั้นนะตัวน่าจะจำเป็นไพ่ที่ไหนมันน่ะเพราะเปิดจะมีสองสีสีขาวกับสีเหลืองอาลูลสว่างไปเจ้าค่ะหันแดงนี่นะกางขึ้นนี่นะเนาะเกอชิวได้ก็เป็นชิวแตงอย่างเงี้ยนะชิวมันนลยนะอ่าเนี่ยที่เป็นยังไงอ่าก็เอ่ออันอันนี้ก็จะเป็นของแตงมันก็น่าขั้นเบียร์ขั้นขั้นนี่ครับปรับอะไรอยู่ขนานะมันปรับได้หลายอนูุขะนะ อยู่จำอยู่ไกลอันนี้มีก็มีพายพาดก็มีพายผ่าหมากพาอะไรก็มีหมดเหมือนกันคร่ะนะเนี่ยอันนี้ไฟสูงอ่าชีวิตอัพตัวนีนฮะเพื่อกดองก็เดี๋ยวเราปิดเครื่องเพื่อที่ไหนขึ้นมาก็เดี๋ยวเราเปิดเครื่องนั่นนะนะสตาร์ทเครื่องแล้วให้นี่เลยค่ะสตาร์ทเครื่องนะก็เลยรวมกับนีมีกระหน่ายเนีก็คลิปแรกกันนะอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของคาข้ามเลียวจ้ะค่